โอ้คุณบอกครับนิ่มๆหน่อยหลุยฟิชชิ่งครับหลุยฟิชชิ่ง
ไม่ได้เนี่ย
โอ้รถหน้าขนาด
โอ้ไอ้จอเข้าไปกัน เฮียตื้ออะ
หูจักอ่ะ
เอ้ย
ไม่เฮียตือ
โอ้ยส้วม
อ๋อ <laughs> อันนี้ซวมครับ <laughs> โอเคครับ
อ่าหน้าส้วมเลยทีเดียว
อันนี้คือกติกาของบอลนะครับหลุยฟิชชิ่ง นี่ครับบรรยากาศของบอลหลุยฟิชชิ่งตอนนี้นะฮะ
อ่าได้เจ๊เป็นเจ๊ เจ๊เป็นยังเป็นไหนเป็นเดี๋ยวเป็นยัง เดี๋ยวจับครับครับเดี๋ยวจับ ตะพูนตะพูนเปิ้นหนักไปกันเป็นนะทีมผม
นี่ครับ
อ๋อ
มันย้อนแสงหน่อยนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เนี่ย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  เออ อ่า
ครับผมมันนี่มันครับพี่
ไอ้พ่อเองโอ้พอเตียวคิดไปซื้อท่าสีเนี่ย
<laughs>
โอ้โมง
โอเคโอเค เท่ขนาดครับอันนี้มาจอมป่ามาทัวร์พี่ <laughs> สวัสดีครับไปเองนะครับวันนี้ก็มาจอมปลากับ
จะบอกเลยเจ๊หรือว่า
นานาเพื่อนนะครับก็มีน้องเจ๋งนะครับเจ๋งเจ๋งแฟมิลี่นะครับ มีน้าจอมนะครับน้องเกมนะครับไปจอมมาจอมปลากันที่บอหลุยฟิชชิ่งนะครับ
เออ
นะฮะ
จับเลยยัง
สวัสดีครับพี่
จับดีกว่านะ
ครับไอ้ป๊อกครับไอ้ป๊อกกลับมานะครับ
โทรมาครับ
โอเคเดี๋ยวปอเอกไปเตรียมอุปกรณ์นะครับเนี่ยเจ๋งครับ
ต้องเตรียมจ้ะ ไอ้เรื่องเมียสิ
<laughs> เออ
โอ้ไปเดียด
โอเคนะครับเตรียมครัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปจอมปลากันเลยครับ
เอกมาเกิดมาบรรนักกรรมเกาะ
พ่อพ่อเอกพ่อเอก
มาใจมันเกาะ
มาไหมครับ
เอก
ครับพ่อเอกนะครับ
อ่ะอีกสองร้อยพี่เช็ค
ฮะ เอ้ยเอ้ย
มาพี่เฟิร์นก็ได้
เอ้ย
เบอร์สี่
นี่เนาะ
เนี่ยซอออเตอร์ขับตรงเนี้ย
โอเคเบอร์สี่ครับใกล้ๆนะครับไม่ต้องขวนขวนัก
ไอเอกนอเบอร์สี่
ครับผม <laughs> ครับตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ของไปอีก จอมสองเจนนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ส่วนคนตั้งหลังครับเนี่ยอันนี้จะเป็นไอจอมครับ ไอจอมจอมระยะครับ อ๋อหูละสามศูนย์ครับ
มันว่าไอ้นี่เหลือไอ้ไอ้สมาธิสั้นเนี่ย
<laughs> วันนี้คนกลับประมาณสัก เกือบยี่สิบนะครับสิบกว่าท่านนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวจอมกันเลยนะครับ มันมันมันบรรยากาศบ่อตอนนี้นะครับนี่ครับ มีน้านะ มาพอสมควรนะครับหมายก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นบ่อสี่เหลี่ยม นั่งสบายครับตกสบาย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจอมปากกันเลยเนาะ ตกปากกันแล้วนะครับผม
อ๋อ แล้วก็จะได้ให้
โอ้โหพี่ ลึกขนาดนี้นะ ในกระเพาะคุณ ในกระเพาะคุณ โอ้มันอยู่ในคุณเลยนะ
ไปไปประมาณว่า ก่อนเนาะ จากบ้านมาสามไปเลย
เอาเบสมาเลยแล้วสาม
มีการอยู่
การไปวะ วิ่งเลยอ่ะ
ไหนไม่มามันเจ้านะ การมันเป็นข้าว
ไปเลยโอ้ เบสห้าที่สาม
ใหญ่เลย
อย่างของพวกอะไร
ทำไมหมอรู้
<laughs>
ปวดโดนว่ะ โดนแล้วครับ ลากลากกันลงน้ำเลย ปลาตัวนี้โหดขนาด เบอร์เบอร์นะครับ สุดยอดครับ กี่ตัวละ ไอ้ยังก็
ห้าตัว
ห้าตัว <laughs> อืม ของไอ้นี่เอาแต่ครับเอาจริงเอาจังขนาด สี่ห้าตัวแล้วนะครับ ไอ้จอมกับสี่ห้าตัวแล้วไปกับรุ่นต่อไปครับ สวัสดีครับเบียร์ โอ้อันนี้ตักปลาเหรอ เอาเอาผมแล้วนะ แกเอาผมแล้วนะโอ้ แน่นอนเลยแต่เนี่ย อืม เอามันดึงมาได้กับเปิ่นสักหน่อยแต่ ใช่เหรอใช่จ้ะ จับพอดีเลยกำลังกด อื้อหือ ป่าไม้ทั้งนั้นเลย นะครับ อาจารย์ ป่าไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ
เป็นแผลต้องทำไม
อืมนี่แก
แต่ยังดีมันกินนะ
โอ้กินกินดุตัวอ่ะ <laughs> มันกินดุขนาดนั้นพี่เนาะ เอาติ๊กติ๊ก สามหกได้นะ สามหกเข้าติ๊ก เดี๋ยวไปซัดติ๊กติ๊กครับ เบอร์เบอร์โตย โอ้เบอร์โตย ข้างๆนี่ก็เอาเหมือนกันแล้วโอ้โห เอาแต่เต๊กอะจริงเอาแต่เต๊กอะ
ของเขาเริ่มเงียบแล้ว
เงียบกะ อือหือ อะไร หกตัวแล้วครับหกตัวแล้วมันแซงไปติ๊กๆแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับ นี่ก็
แอน
บาโชว์ป่ากลัวป่าตกน้ำอ่ะ <laughs> ไกลบอกเอานะครับ นะครับไกลบอครับ ซับ ได้ตัวแล้วครับเท่าที่เห็นนะครับ โอ้ เอาไว้ละหิวเขาแล้วครับผม ลงท้อง หมอเคย ลำนี้ล่ะ อืม
เดี๋ยวพอพอพอ
นี่ไก่เป็นไก่อะก้านี่ดูทรงนี่มันเป็นหมูนี่ อืม
อันบทไปครับ แบงค์
เหมาะเหมาะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อืม งัดกะงัดกะ เอ๊ะใส่เมียงมันเอาดีขนาดเลย อืม กันนี่แข็งกันนะแต่ อืม เอามันปิวมาหาไอ้เด้อ อ่า เอาละครับ ไม่ยอมเด้อครับ ฮะ เออ เออ
นี่หัวลูก
เอาให้ถึงมือแต่
หัวอีกละ
เต็มปากอะมาละ เต็มปากเลยครับปากมันลูก
ปากมดลูก
<laughs> เบอร์เบอร์ขนาดแต่
ป่าไม้ครับ
ปลาไม่
ที่บ้านอยู่ไอ้โง่ไม่ได้เด็ก
ไอ้ปู มันเวิ้งละพี่
มันลังเลอะไปไหนดีไปไหนดี
มัน มันเวิ้งละมันบอมันน่าเกิน
ไอ้นี่ซุยกูไอ้
ตามมาติดๆเลย
ไอ้ไอ้เข็มไอ้นี่ซุยไอ้แม่ไม่เลยไอ้แบบ ไอ้มัวเอาแต่กู้แต่ทำไมแต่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 
<laughs> ไม่ได้ซุยอู้สักหน่อยนะพี่อู้
ไอ้ยังอู้คนเหลียวก็กำมือแบบนี้
เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะ
เออแน่แน่ว่าบอกนะแน่แน่แต่แต่ปลายกี่ไม่มาเนี่ยแน่แน่เราอู้ไปเลยอ่ะ แน่แน่ จับเลยเรียบร้อย
มันโจมผมเลยปิด
อันนี้อันนี้ปลาเก่านะ
นี่เออถ้าไซส์นี่นะ
แม่นใสใส
ปลา
ซับแหละใหญ่ซับแหละ
ได้แฮมแบกครับ เต็มตัวเลย
ซับอีกซับก่อนแล้วกัน โอ้บริกรรมนี่แหละ
โอ้ลงโคลนแล้ว เอาได้แฮมแล้วได้แฮมแล้ว ที่โจมมาป่าน้อยเข้าแต่ โดนวักว่ะ โอ้เอาละครับเอาละครับ อือฮึ เองแบบ นั่น เบอ เบอเบอ
มันจะมีสแลมสูง
เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อน โอ้ลุด
เบอร์มันอู้ตอบไปเลยเนาะ พูดเนี่ย แต่แบบแบบแบบ เนี่ย ซุยก็อู้ไปเลยนั่นเวลาไปกี่มาไอ้นี่หลุด นั่นก็ซัดที่ก่อนว่าคือสู้ว่ะเนี้ย
ปุ๊ดเนี่ยว่ะโอ้
ไม่
หายไปเมินครับมาแล้วครับมาแล้วเต็มปากเลย เอา นี่ ช่วงนี้รอครับ แน่นอนแต่ เอาเอาติ๊กติ๊กฮะ อืม นี่นะเด้อนี่นะ นี่ขนาดนี่ขนาด โอ้สวยครับสวย ทางปุ้นเซลติ๊กติ๊กครับหมู่เดียวกันครับอ้ายเปิ้นมาด้วยกัน อ๋อ อืม เอาดีแต่ข้างๆนี่ ตัวใหญ่ตัว อืม อืม น่าน่าจะขนาดนี้เฮ้ย ไซส์เกือบโลครับไซส์ โอ้ โอ้ ติ๊ก โอ้เนี่ย โอ้ ปลากิน ไก่น้อยนะสามหกนะ ว้าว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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอาดีแต่ เอาติ๊กติ๊กแต่ ตอนนี้ก็เงียบๆกันห้องครับเมื่อนานมันก็มาเตือมาเตือเนาะ ไอ้จอม ไอ้จอม
จ๋า
แปลงแปลงหน้าตาเต้แหละ เลย
เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้ย
บิดฮัน ฮัดบิด
เอามาแล้ว
โอ้ไง ทำพูนเอาห้องแล้ว ช่วงบ่ายๆครับ นี่ นี่นี่เอาติ๊กๆนะครับ โอ้ทั่วโมงนี่ โมงที่แปดนะครับโมงที่แปดโอ้ พอไอ้น้องนี่กับพออย่างเดียวครับเนี่ยอย่างไม่ได้ครับ <laughs> ซับติ๊กติ๊กครับ
นี่
เออพออีกอะเงาต่อไปครับผม เอาละเอาละ โอ้ แค่นี้แต่ เฮียตื้อครับเฮียตื้อ ซับติ๊กติ๊ก เสียดายไม่ได้ถ่ายช็อตตะกี้อะ
อันนี้ลง
ไหนพี่ไหนพี่ไหนพี่
ฮะ
ต้องติ้วมาหรอ
เดี๋ยวกัน โอเค
โอ้สองตัวรวดเลยนะครับถ้าพูดสองตัวรวดเลยนะครับ อ๋อหมออ๋อหมอ อ่า ตายบอกเอาผมแล้วนะครับณเวลานี้นะครับ เกือบจะสามโมงละ อ๋อยังใหญ่ครับ อ้าวใหญ่ครับใหญ่ เรียบร้อย ไอ้ป๊อกนะ ไง เออ เรียบร้อยครับ บรรยากาศตอนนี้ มาดูผลงานของไอ้ป๊อกนะครับ นี่ครับ โอ้อันนี้เจ้าของนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้เบอร์เบอร์ครับ
แปดตัว ได้
ห้าโมงแล้วห้าโมงแล้วนะครับ โลครับ โอ้โถ โอ้ อันนี้ปลาของไอ้เปิ้ลนะครับ สุดยอดครับ อันนี้คือเจ้าของปลานะครับ เนี่ย สิบปลาย นี่นะเนาะ สิบปลายสิบปลายปลาย สุดยอดครับสุดยอด อ๋อ
อ๋อ
มาดูปลาของไอ้จอมนะครับนี่ครับโอ้ โอ
นิดหน่อย้อ่ะ
ผมขอดูปลาเนาะ
อันนี้หน่อยอ่ะช่วยถ่ายรูปอ่ะ
ไหนไหนไหนนะครับไหนครับ
อ่ะ อ๋อได้สี่ตัวเนาะน่ะ
อันนี้เป็นลักกระซังของทุกเจ้ามานะครับ
บัตตันได้บัตตันได้ห้าตัวนะถ้าถ้าถ้าบะหวานถ้าบะโอมอ่ะ
โอ้ปลาไซ
ถ้าบะโอมเนี่ยถ่ายละเออถ้าบะโอมไม่ถ่ายหมด
ไซใหญ่ครับ เออ ครับเจ้าของปลาครับ
นะถ้าบะเจ้าอมถ้าอย่าง ถ้าบะเออไม่ละที่อันตัดคออันได้หลายละมันมัวจ้าไงมันลืมอ่ะไอ้เจ๊
โอ้อันได้ไปซีวะนะพี่ เนี่ยเนี่ยครับของผมนี่จะเป็นของ ไอ้นวดครับไอ้นวดไอ้กิมนวดนะครับไหนมาหรอ โอ้อันนี้มันใหญ่โอ้นี่ไซแปดไซเก้ามันปะ ใหญ่ขนาดเฮ้ย
โอ้มะม่วงแต่ไหนน่ะ
โอ้ แน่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 นอนไปพอป่าของน้องจิงกันนะครับ น้องจิงเฟมิลี่นะครับ เนี่ยครับ
เดี๋ยวเนอะน้ำจะว่า
นั่น อ่ะเดี๋ยว โอ้ไอ้จิงนี่หนักเลย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดตัว หึแปดตัว
รวมตัวน้อย
เออเออตัวใหญ่กะ
ฮะกาตัวใหญ่
สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับไปเองนะครับค่ะวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับปากันมาที่บอลุยฟิชชิ่งนะครับปากันมากันทีมงานสี่คนนะครับห้าคนนะครับแต่หลอดปลามกันทุกคนนะครับส่วนผลงานของผมครับน้องจิงนะครับเนี่ย นี่นี่คือของน้องจิงนะครับทั้งหมดแปดตัวนะอันนี้ของผมครับ เนี่ยได้สี่ตัวนะครับตัวเบอร์เบอร์นะครับปลาไซส์งามครับถือว่ามันครับช่วงเช้านะครับปลากินมันมากนะครับปลาดูมากสำหรับใครที่สนใจบอกอ่ะ มาลองดูนะครับบอหลุยฟิชชิ่งนะครับมาตั้ง อย่างตชดนะตั้งตชดนะครับตั้งพระธาตุนะครับ พระธาตุนี่ของพระธาตุเนี่ย
เออถ้าอย่างก็
เออจะมันเตอะ <laughs> พระธาตุ
ตัดออกตัดตัดออกก่อนเออ
เลาะคันคลองมาเลยเลย
ไอ้ยังมูครับ ก็คือ นะครับใครยังมาลองอ่ะมาลองดูนะครับเดี๋ยวจะ แปะเบอร์โทรไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็โทรถามเส้นทางได้เนาะโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ปออีกด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ มันครับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ เออ